วันนี้จะพามาชมบรรยากาศในหมู่บ้านนันทวันนะครับ เนี่ยศาลานั่งเล่นพักผ่อน สวนนันทวันหนึ่ง มีสนามเด็กเล่น สะพานปีนป่าย บรรยากาศดีมากโอ้โหเย็นดีมากเลย เห็นไหมท่านผู้ชม บรรยากาศดี มีปลาด้วยนี่ ปลาอยู่บนพื้น ลูกหมากใหญ่เต็มไปหมดเลย ลูกเริ่มเทิมเลยไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า นะ มีช้างด้วยนี่ช้าง แอบอยู่ตรงข้างผนัง โอ้สวยงามบรรยากาศดี มากมากเลยครับ ดูดิ ขึ้นไปห้องโถงใหญ่ ศาลาใหญ่ โอ้สะอาดดีนะเนี่ย ดูดิท่านผู้ชม น่านั่งเล่นน่านอนเล่น นี่เป็นสระน้ำ โอ้ยน้ำเต็มเลย ปลาเยอะมาก นี่เป็นสะพานเชือก สะพานเชือกนะ แต่ช่างเล็กไม่กล้าเดินหรอกเสียว ล่วงน้ำตกน้ำ ดูดิปลา มีปลาบืนด้วยท่านผู้ชม โอ้ ปลาบืนปลาบืน นั่นนะตรงนั้นนะมีปลาบืนด้วย โอ้ดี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 ทำได้ดีมากเลย สวยงามจริงๆเลย ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับนี่คือหมู่บ้านนันทวันศรีนครินทร์สมุทรปราการนะ นี่ต้นดอกปีบ เนี่ย พอเขาออกดอกน่าจะหอมมากเลยครับท่านผู้ชม หอมจริงๆโอ้ปลาเยอะจริงๆเลยเนี่ยอยากเอาแหมาหว่านเด้พี่น้องเลย โอ้ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนปลานิล ปลาหมอเทศเหมือนปลานั่นนะปลาไม่รู้ โอ้ย ปลาเยอะมากๆเลยครับ เอาแหมาแอบหว่านสักสองทีนะผู้ชมนะเต็มหม้อเลยเต็มถังเลยนะ นี่ บรรยากาศดีจริงๆเลย อันนี้ต้นแคนานะท่านผู้ชมเนี่ยสูงใหญ่มากเลย นี่ดอกแคนา อาจจะลงมาเก็บดอกแคนาก่อน บรรยากาศดีจริงๆสวยงามมาก อย่าลืมครับนี่บรรยากาศในหมู่บ้านนันทวันนะสวนพักผ่อนบรรยากาศดีมากๆร่มรื่นดีมากๆเลย น่า อยู่จริงๆเลย นี่ เก็บดอกแค เราจะเอาแต่ดอกใหม่ๆนะ ดอกเก่าแล้วไม่เอามันเปื้อนขี้โคลน ดอกที่มันร่วงใหม่ๆเนี่ย